นายธวัชชัยศรีทองนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
โอ้ครับ
และก็คุณประภัสราศรีทองนะครับ
เออครับรองแก้รองแก้เนี่ย
ครับ
อืม
พร้อมด้วยทีมงานน้ำสาลายแดงบ่าวบุญมาพันดวงนะครับนำทีมโดย
นี่ดี พี่ต้นอ้อวะ
ดีเจต้นอ้อพัทยาชลบุรีนี่ละนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นอ้าวผู้ใดอยู่ที่เพิ่นดูแลเขต
ครับ
น้ำสาลายแดงเขตทั้งชลบุรีนี่เบิ่งนะครับ
อืมครับ
ดีเจต้นอ้อนะครับ กับทีมงานนะครับร่วมกิจกรรมปั่นน้ำใจ ต้านภัยโควิด
โอ้ครับ
นะครับปั่นน้ำใจ ต้านภัยโควิดเปิดครัวเฮ็ดอาหารปรุงสุกจัดเป็นชุดนะครับแล้วก็มีข้าวกล่องแหน่มีน้ำแล้วก็ขนมนะครับเพื่อนำไปส่งมอบให้กับประชาชนที่ ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นี่นะครับ จัดเป็นชุดส่งไปตามชุมชนต่างๆเด้
แม่นครับ
นะครับแล้วก็ในเขตอำเภอศรีราชาแน่นะครับแล้วก็ ยังได้จัดส่งไปอีกที่ อำเภอกอสีช่างพุ่น
แม่นครับบ้านท่านรองแก้
นะครับ ครับจัดส่งไปพุ่นน้ำนะครับนี่ครับเป็น
อืม
กองเลยเด้
แม่นโอ้เป็นตาแซ่บเลยล่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งเนาะ
ขนมแม่นคอยก็อยากกินน้ำเยอะ <laughs> ครับเป็นแต่อร่อยนะครับ
โอ้เป็นตาแซ่บเว้ย อืม
ส่งไปนะครับด้วยน้ำใจของเรานะครับ
ทางบุญมาทีวีดรบุญมาพนงแล้วก็คุณพิกุลก็โอนเงินไปอยู่
ครับ แม่น
30,000 บาทนะครับช่วยสมทบทุนในการทำครั้งนี้เนาะ
ครับ นั่นพี่ต้นอ้อเห็นแต่ใส่หมวกบ่ค่อยเงยหน้าเราหรือบ่เห็นหน้านะครับ
เออนี่ <laughs> ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งแมสบ่เห็นหน้าเลยติ
ผู้ใดก็ว่าเอ้าคนอันดูแลเขต
เออ
อยู่ทางอันชลบุรีผู้ใดนะครับแล้วก็ปิดหน้าปิดตาจนบ่เห็นอีหยังเด้
เออ อืม ครับ
ลูกสาวเราก็ไปเด้
แมน
ลูกสาวเราก็ไปนะครับไปซอยกันนี่เด้น้องมิว
ช่วยกันเด้ นี่เด้อ่า
น้องมิวลูกสาวเราก็ถ่ายรูปมาสู่เบิ่งน้ำปิดหน้าก็บ่เห็นคือเก่านั่นล่ะ
เออนี่เด้เออป้ายโชว์ป้ายบุญมาทีวีเด้
โชว์ป้ายให้แน่นะครับ
นี่ครับท่านรองแจ้นะครับ
ครับ
คุณนะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับนายธวัชชัยศรีทองนะครับ
ครับ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085-647-1234 สินค้าดีมีคุณภาพ จากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้